บทที่ 1465 อาณาจักรเทียนเหอข้อผิดเจียงเชนไม่เคยทำการบินระหว่างดวงดาวเมื่อเขาเดินทางจากโลกไปยังโลกปีศาจก่อนหน้านี้เป็นช่องว่างที่เปิดโดยเอ็กวนอีเขาไม่รู้ว่าจานบินจำเป็นสำหรับการบินระหว่างดวงดาวตอนนี้เขารู้แล้ว เขาตั้งใจจะซื้อจานบินเองด้วยเดิมที่เขาสามารถถามผู้นำโลกของสตาร์มาร์คเวิลด์ได้แต่เขาไม่ต้องการเนื่องจากตอนนี้เขามีเวลาเพียงพอเขาจึงต้องการใช้โอกาสนี้มีประสบการณ์ที่ดี การหาวิธีเพื่อให้ได้จานบินก็เป็นประสบการณ์เช่นกันหลังจากเรียนรู้ว่าโลกที่ใกล้เคียงที่สุดกับอาณาจักรแห่งดวงดาวคืออาณาจักรเทียนเหอเจียงเฉินก็วางแผนที่จะไปยังอาณาจักรเทียนเหอเช่นกัน เขาและไหหยูเริ่มโบยบินด้วยพละกำลังทั้งหมดในพื้นที่รอบนอกที่สว่างไสวนี้แม้ว่าขอบเขตของเขาจะไม่สูงมากนักแต่ความเร็วของเขาก็เร็วมากและเขาก็ไม่ชอบความเร็วของไหหยูที่ช้าไปหน่อยที่ด้านหลังเขาใช้ เซียลี่โดยตรงเพื่อนำไฮยูไปข้างหน้าพริบตาเดียวก็ผ่านไป3 เดือน3 เดือนต่อมาโลกใบใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในสายตาของเจียงเฉินไฮยูชี้ไปที่โลกข้างหน้าและพูดว่านี่คือเทียเน่เรียวอาณาจักร เทียเน่เป็นโลกที่ใกล้เคียงที่สุดกับสตาร์มาร์คเรียวและความแข็งแกร่งโดยรวมของมันคล้ายกับของสตาร์มาร์คเรียวเอาละไปกันเถอะเจียงเฉินพยักหน้าแล้วบินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หลังจากเข้าสู่อาณาจักรเทียเน่ภูเขาและดินบางส่วนก็ค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตาของเจียงเชนและไฮยูและทั้งสองก็ลงจอดอย่างรวดเร็วและปรากฏในภูเขามังเมาเทนที่นี่คือที่ใดเจียงเฉินเหลือบมองไปรอบ ไม้ยมกและถามโดยไม่สมัครใจไหยูส่ายหัวเธอไม่เคยไปเทียเน่เรียวและไม่รู้จักเทียเน่เรียวและไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเจียงเฉินระบุทิศทางโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วชี้ตรงไปข้างหน้าแล้วพูดว่า ในเมื่อเจ้าไม่รู้ว่าที่แห่งนี้อยู่ที่ไหนไปทางนี้ไปหาเมืองกันก่อนพักสักครู่แล้วจึงไปหาทางไปเข้าใจแล้ว UFO ฟังอาจารย์ไฮยูเป็นเพียงคนรับใช้ของเจียงเฉินเธอไม่มีสิทธิ์พูด สิ่งที่เจียงเฉินพูดคือสิ่งที่มันเป็นทั้งสองก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วไม่กี่วันต่อมาออกจากเทือกเขานี้ทันทีที่พวกเขาเดินออกจากภูเขาก็มีเมืองปรากฏขึ้น ทั้งสองเดินไปตามถนนโบราณนอกเมืองและในไม่ช้าก็มาถึงประตูเมืองเมืองยังคงรุ่งเรืองประตูเมืองสูง1,000 เมตรและมีทหารจำนวนมากคอยคุ้มกันกำแพงเมืองเจียงเชนมองขึ้นไปที่ประตูเมือง บนประตูเมืองมีอักขระที่เหมือนจริงหลายตัวจารึกไว้ความลับของสวรรค์หลังจากที่เจียงเฉินศึกษาจารึกของเฮฟเวนลี่ดาวเขาสามารถจดจำการเขียนประเภทใดก็ได้ท่ามกลางสายฝนและเขาก็จำมันได้คำว่าเฮฟเวนลี่ ซีเคร็ตที่แกะสลักไว้บนประตูเมืองเจียงเชนกล่าวว่าเมื่อดูขนาดของเทียนจิซิตี้มันควรจะใหญ่มากในเมืองนี้น่าจะมีจานบินขายไหยูพยักหน้าและกล่าวว่า UFO ค่อนข้างใหญ่ในพื้นที่กว้างใหญ่ของ Hopeless Heaven Realm ธรรมดาแม้โลกที่อ่อนแอที่สุดได้เข้าใจเทคโนโลยีการทำจานบินและด้วยโรงกลั่นบางตัวก็สามารถกลั่นได้ง่ายถึงแม้จะกลั่นได้ง่ายแต่จานบินทุกจานมีราคาแพงมาก แม้แต่โรงไฟฟ้าระดับชินโตก็ยังต้องใช้เงินออมทั้งชีวิตเพื่อซื้อจานบินเมื่อได้ยินเรื่องนี้เจียงเชนก็ตกใจและอดไม่ได้ที่จะถามว่า มันอุกอาจมากใช่ไหมเจียงเชนชัดเจนมากเกี่ยวกับอะไรโรงไฟฟ้าชินโตหมายถึงภายใต้สถานการณ์ปกติการเข้าสู่โรงไฟฟ้าชินโตใช้เวลานานและในระยะเวลาอันยาวนานนี้ การสะสมความมั่งคั่งสำหรับโรงไฟฟ้าชินโตเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ตอนนี้ไหยูกล่าวว่าจานบินต้องการเงินออมทั้งหมดจากโรงไฟฟ้าชินโตไหยูยิ้มและพูดว่า สถานการณ์ทั่วไปเป็นเช่นนี้แต่อาจารย์สามารถเอาเตาเล่นแร่แปรธาตุระดับจักรพรรดิออกมาได้ดังนั้นเขาจะต้องรวยมากในความเห็นของไหยูเจียงเชนจะต้องเป็นผู้สืบทอดของที่ซ่อนอยู่อำนาจ เขาร่ำรวยมากและเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้เจียงเชนมีใบหน้าที่เขินอายรวย เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งแม้ว่าจะมีการกล่าวว่าเขามีสมบัติมากมายซึ่งแต่ละอันมีค่าและประเมินค่าไม่ได้แต่นอกเหนือจากนั้นเขาไม่มีอะไรเลยไปข้างหน้าและดูเมือง เจียงเฉินก้าวไปข้างหน้าและเดินไปข้างหน้าไหยูติดตามอย่างใกล้ชิดหลังจากเข้าไปในเมืองไหยูกล่าวว่าท่านอาจารย์ทำไมคุณไม่ไปดูจานบินก่อนเจียงเชนกล่าวว่า อย่าเรียกฉันว่าอาจารย์ในอนาคตเรียกฉันว่านายน้อยใช่นายน้อยไหยูเถียนร้องไห้หวานอาจารย์ไปดูจานบินกันก่อนตามคำแนะนำของไหยูเจียงเชนตัดสินใจไปดูจานบินก่อน เพื่อดูว่าจานบินในอาณาจักรเทียเน่ขายได้อย่างไรหลังจากที่ทั้งสองเดินไปรอบๆเมืองสักพักก็เห็นร้าน UFO ทันทีที่ฉันเข้าไปในร้านฉันเห็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่สองแถวยืนอยู่หน้าร้าน ยินดีต้อนรับสู่เทียเน่ UFO Store เสียงที่เรียบร้อยและดังก้องกังวานทันใดนั้นหญิงงามคนหนึ่งก็เดินเข้ามานางก้มลงเล็กน้อยเผยให้เห็นความบริบูรณ์ของหน้าอกและถามด้วยความเคารพนายน้อย โปรดเข้ามาหญิงสาวทำท่าทางแสดงความกรุณาเจียงเชนเข้าไปในร้านอย่างใจเย็นร้านค้ามีขนาดใหญ่มากมีบังกะโลหลายหมื่นหลังที่ชั้นหนึ่งและมีจานบินหลายแบบวางอยู่ในนั้นเจียงเชน บังเอิญมาที่หนึ่งในจานบินจานบินนี้มีสีเงินและสีขาวและรูปร่างค่อนข้างคล้ายกับบ้านสายตาของนายน้อยช่างดีมากหญิงสาวที่ตามมาแนะนำทันที สิ่งนี้สร้างขึ้นโดยผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในโลกเทียเน่เป็นอาวุธนางฟ้าระดับ 33 ซึ่งเกือบจะสามารถเข้าถึงอาวุธศักดิ์สิทธิ์และราคาสูงมากพูดตรงๆใช้หินอมตะคุณภาพสูงเพียง 380 พันล้านเท่านั้น เจียงเฉินหันกลับมามองพนักงานขายแล้วถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเดินทางข้ามดวงดาวและต้องใช้เวลานานแค่ไหนไปที่โฮลี่เรียวด้วยจานบินนี้หรือไม่โย่ไปที่โฮลี่เรียวอา ฉันเกรงว่าจะใช้เวลาประมาณ10,000 ปีงานไหมเจียงเชนผงะเล็กน้อยนี่ก็เช่นกันยาวเวลาของเขาเพียง 3,000 ปีเขาต้องรีบไปสู่โลกศักดิ์สิทธิ์ภายใน 3,000 ปี มีจานบินใดบ้างที่สามารถเข้าถึงโลกศักดิ์สิทธิ์ได้ภายในไม่กี่ร้อยปีเจียงเฉินถามทันทีที่พนักงานขายได้ยินสิ่งนี้เธอก็รู้สึกกระฉับกระเฉงขึ้นทันทีเธอรู้ว่าวันนี้เธอได้พบกับลูกค้ารายใหญ่ นายน้อยถ้าคุณต้องการไปถึงโลกศักดิ์สิทธิ์ภายในไม่กี่ร้อยปีคุณจะต้องมีจานบินที่อยู่เหนือระดับเทพห้องโถงบนชั้นแรกทั้งหมดอยู่ในระดับนางฟ้าไปที่ชั้นสองและมีดูมากับฉันเธอพูดทำท่าทางได้โปรด เจียงเชนยังตามเธอไปที่ชั้นสองบนชั้นสองก็มีจานบินมากมายรูปทรงของจานบินเหล่านี้มีความแปลกประหลาดอย่างไรก็ตามจานบินทุกใบส่องแสงและเป็นสิ่งที่ดีตั้งแต่แรกเห็นพนักงานขายนำเจียงเชน ไปที่จานบินสีทองและแนะนำนายน้อยนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์คุณภาพสูงราคาอยู่ที่800 พันล้านหินศักดิ์สิทธิ์จะใช้เวลาประมาณ300 ปีในการใช้จานบินนี้เพื่อไปยังโฮลี่เรียว นอกจากนี้ จานบินนี้กินพื้นที่ขั้วโลกและต้องการพลังงานจากหินศักดิ์สิทธิ์หลายหมื่นล้านก้อนเพื่อไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลังจากได้ยินราคาเจียงเชนอดไม่ได้ที่จะคลิกลิ้นของเขา เขายังมีความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับสกุลเงินในโลกการเพาะปลูกหลังจากที่พลังงานจิตวิญญาณของโลกฟื้นสกุลเงินก็กลายเป็นหินจิตวิญญาณและเหนือศิลาวิญญาณคือศิลาอมตะ และเหนือศิลาอมตะคือศิลาศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ว่าจะเป็นศิลาวิญญาณหินอมตะหรือศิลาศักดิ์สิทธิ์เขาไม่มีเลยตอนนี้ต้องหาทางหาหินวิเศษ บทที่ 1466 ห่วงโซ่โลกหินเทพเจ้าชนิดใดที่เจียงเฉินไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างไรก็ตามเขาสามารถเดาได้ว่านี่เป็นสกุลเงินพิเศษของมหาอำนาจชินโต ราคาของจานบินระดับพระเจ้าคือ 800 พันล้านหินศักดิ์สิทธิ์ซึ่งน่ากลัวอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาสั้นๆเจียงเชนจะไม่สามารถยกหินศักดิ์สิทธิ์ได้800 พันล้านก้อนนายน้อยคุณชอบไหมถ้าคุณชอบฉันจะขอส่วนลดให้คุณได้พนักงานขายมองที่เจียงเฉินเธอตั้งตารอ และต้องการจะอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจนี้จริงๆในกรณีนี้เขาจะได้รับค่าคอมมิชชั่นมากมายลองดูกันเจียงเฉินไม่ตอบในทันทีเขารับไหอยู่และจากไปพนักงานขายไล่ตามเขาและตะโกนว่านายน้อย มีร้านเดียวในเมืองเทียนจีทั้งหมดมิฉะนั้นทิ้งข้อมูลติดต่อไว้เจียงเฉินเพิกเฉยเพราะตอนนี้เขายากจนและยากจนและไม่มีเงินจ่ายอะไรเลยหลังจากออกจากร้านไหยูมองไปที่เจียงเชน ด้วยใบหน้างงวยและถามว่ายังมาสเตอร์ทำไมคุณถึงออกไปเจียงเชนยิ้มอย่างเชื่องช้าและกล่าวว่าจริงๆแล้วฉันไม่มีศิลาศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ชิ้นเดียวร่างกายของข้าไม่ต้องห่วง เมื่อพูดถึงศิลาศักดิ์สิทธิ์ถึงแม้จะเป็นหินอมตะผมก็ไม่มีศิลาจิตวิญญาณใดๆเลย ไหยูอ้าปากค้างด้วยความตกใจเจียงเฉินเหลือบมองไปรอบๆพลางคิดว่าจะทำอย่างไรรับหินศักดิ์สิทธิ์มากมาย เขาจำเม็ดยาที่เขากลั่นก่อนหน้านี้ได้ในทันที 99 พลิกกลับแดนแม้ว่าจะมีการกล่าวกันว่าเม็ดยานี้กลั่นโดยใช้ยาอมตะแต่เขาใช้เตาหลอมระดับจักรพรรดิเพื่อกลั่นมันและคุณภาพได้ไปถึงระดับพระเจ้า ดังนั้นจึงเป็นยาเม็ดระดับพระเจ้าเจียงเฉินกำลังคิดว่าเขากำลังมองหาสถานที่ที่จะถามหินศักดิ์สิทธิ์ว่าเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นี้มีมูลค่าเท่าใดจากนั้นเข้าไปในคฤหาสน์อมตะและกลั่นชุดยาเพื่อขาย ด้วยวิธีนี้คุณสามารถได้รับดีวายสโตนจำนวนมากในระยะเวลาอันสั้นไหยูเจียงเฉินเรียกลูกพูดไหยูพยักหน้าเจียงเชนถามว่ามีที่ใดบ้างที่ฉันสามารถเก็บยาได้ เป็นไปได้ไหมที่จะเก็บยาไหยูตกตะลึงครู่หนึ่งแล้วพูดว่าฉันจำได้ว่าศาลายาได้รับการจัดตั้งขึ้นในทุกโลกในทั้งอาณาจักรโฮปเลสเฮฟเว่นร้านขายน้ำอมฤตไม่เพียงแต่ขายน้ำอมฤตเท่านั้น แต่ยังซื้อน้ำอมฤตด้วยไปดูกันว่ามีร้านน้ำอมฤตในเมืองเทียนจิหรือไม่ทุกโลกในอาณาจักรสวรรค์สิ้นหวังมีสักแห่งไหมเจียงเฉินตกตะลึง เขาไม่รู้ว่า Hopeless Heaven นั้นใหญ่แค่ไหนเขารู้แค่ว่า Hopeless Heaven นั้นใหญ่โตและมีโลกมากมายนับไม่ถ้วนไม่ใช่การสูญเสียที่จะเป็นหนึ่งในกองกำลังที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดใน Hopeless Heaven Realm และธุรกิจนี้ได้บรรลุถึง Hopeless Heaven Realm ทั้งหมดไหยูแก้ไข โลกเช่นเทียนเน่และเอ็กซิงกุลเป็นเพียงโลกเล็กๆภายใต้สถานการณ์ปกติมีเพียงเมืองหลักบางแห่งเท่านั้นที่มีร้านพิวพาวิลเลียนแต่ในโลกใหญ่บางเมืองทุกเมืองมีพวกเขาแข็งแกร่งเจียงเชน ยกนิ้วให้มันน่ากลัวจริงๆที่นิกายสามารถมีพลังมหาศาลได้ หลังจากนั้นทั้งสองก็เริ่มเดินเล่นรอบเมืองเทียนจิโดยมองหาร้านพิวพาวิลเลียนในไม่ช้าทั้งสองก็มาถึงใจกลางเมือง ในใจกลางเมืองมีอาคารสูง100 ชั้นเจียงเชนและไหยูปรากฏตัวที่ประตูอาคารและมองขึ้นไปที่แผ่นโลหะที่ประตูบนแผ่นจารึกตัวอักษรขนาดใหญ่หลายตัวถูกจารึกไว้พิวพาวิลเลียนเมื่อเห็นสองคำนี้ เจียงเชนถามพิวพาวิลเลียนนี้เป็นร้านที่เปิดโดยพิวพาวิลเลียนหรือไม่ไหยูพยักหน้าและพูดว่า ใน Hopeless Heaven ไม่มีกำลังใดกล้าขายของภายใต้ชื่อพิวพาวิลเลียนนี่ต้องเป็นร้านพิเศษของพิวพาวิลเลียนโอเคเข้าไปข้างในกันเถอะเจียงเชนรับนำและเดินไปที่ Go to the Door พิว พาวิลเลียนเป็นพลังที่แข็งแกร่งที่สุดใน Hopeless Heaven เรียวยาเม็ดที่จำหน่ายโดยพิวพาวิลเลียนล้วนรับประกันคุณภาพและจะสนับสนุนการคืนเงินหากไม่พอใจเป็นเวลา 7,000 ปีมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่มาที่พิว พาวิลเลียนเพื่อซื้อยารักษาโรคและสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็เข้าออกร้านนี้มีหลายสิบชั้นซึ่งแต่ละชั้นมีขนาดใหญ่มากและแต่ละชั้นมีพื้นที่ประมาณ 30,000 ตารางเมตร เจียงเฉินเดินเข้าไปในชั้นแรกและพบว่ามีเคาน์เตอร์โปร่งแสงมากมายที่ชั้นแรกที่เคาน์เตอร์มีเม็ดยาทุกชนิดและด้านหน้าเคาน์เตอร์แต่ละแห่งมีหญิงสาวสวยยืนอยู่ ผู้หญิงคนนั้นสวมชุดสีขาวที่มีตัวอักษรจีนสลักอยู่บนชุดบนหน้าอกพวกเขายังสวมตราไหยูอธิบายว่า ท่านครับคนเหล่านี้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่ได้รับการรับรองจากพิวพาวิลเลียนผู้ที่สามารถมาขายของที่พิวพาวิลเลียนเพื่อขายของล้วนเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุการขายของที่นี่เป็นสัญลักษณ์ของตัวตนอย่า ดูมันสิพวกเขาขายแต่ของแต่เมื่อพวกเขาออกจากที่นี่สถานะของพวกเขาก็สูงส่งมากไหยูยังดูอิจฉานักเล่นแร่แปรธาตุนี่คืออาชีพอันสูงส่งอาชีพที่เธอใฝ่ฝันถ้ามันถูกวางไว้บนโลกก่อนหน้านี้ คนที่ขายของในร้านแดนเป็นข้าราชการและไหยูเป็นชาวนาที่อยู่ข้างนอกเจียงเชนเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเขาบังเอิญมาที่เคาน์เตอร์และมองดูเม็ดยาในเคาน์เตอร์ เม็ดยาที่สามารถวางบนเคาน์เตอร์ขายคือระดับดาวอมตะเจียงเชนจำเม็ดยาในเคาน์เตอร์ได้อย่างรวดเร็วยิ่งกว่านั้นยานี้เป็นเพียงเม็ดยาที่มีประสิทธิภาพโดยทั่วไปมันแพงจริงๆหลังจากที่เจียงเฉินเห็นมันเขาก็ไม่ได้ที่จะคลิกลิ้นของเขาตราบใดที่มีวัสดุสำหรับยารักษาโรคดังกล่าวเขาก็สามารถปรับแต่งได้มากเท่าที่เขามีที่หน้าเคาน์เตอร์มีพนักงานขาย เธอเห็นการแสดงออกที่ดูถูกของเจียงเชนและด้วยรอยยิ้มที่สดใสบนใบหน้าของเธอ เธอถามว่านายน้อยคุณไม่พอใจกับเม็ดยาหรือไม่คุณใช้ยาชนิดใดอยากซื้อฉันจะแนะนำให้คุณเจียงเชนถามว่า ฉันได้ยินมาว่าคุณได้รับยาที่นี่จริงหรือ ใช่ ผู้หญิงคนนั้นตอบด้วยรอยยิ้ม แต่นี่เป็นโซ่ร้านค้าของศาลายาและความต้องการในการรวบรวมเม็ดยานั้นสูงมาก เราต้องการนักเล่นแร่แปรธาตุของศาลายาของเราให้แน่นหนา แล้วจึงประเมินมูลค่า เจียงเฉินกล่าวว่า ฉันมียาบางอย่างที่จะขายที่นี่ ได้ค่ะกรุณารอสักครู่ค่ะ หญิงสาวพูดพร้อมกับยิ้มหลังจากนั้นเธอกดปุ่มบนโต๊ะและพูดกับปุ่มว่า มีลูกค้าอยู่หน้าเคาน์เตอร์108ที่ต้องการขายยารักษาโรคได้โปรดส่งคนพาเขาไปเสริมกำลังยา หลังจากพูดแล้วเธอยิ้มมองไปที่เจียงเชน นายน้อยโปรดรอสักครู่ เจียงเชนไม่รีบร้อนและรออย่างอดทนไม่กี่นาทีต่อมา ชายในชุดคลุมสีขาวก็ปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเชนและเขาสวมตราบนหน้าอกของเขาเจียงเชนยังไม่เข้าใจความหมายของตราสัญลักษณ์เขาอดไม่ได้ที่จะถามไหยูด้วยเสียงต่ำไหยูก็กระซิบกลับมาว่า นายน้อยนี่คือนักปรุงยาระดับ10ของดาวอมตะและนักเล่นแร่แปรธาตุที่มาดูก็เหลือบไปที่เจียงเฉินและถามว่าคุณต้องการขายยาเม็ดใช่ใช่เจียงเฉินนบยักหน้า นักเล่นแร่แปรธาตุระดับ10แห่งวิถีอมตะมองเจียงเชนขึ้นและลงและเห็นว่าเขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าธรรมดาเขาดูไม่เหมือนคนที่สามารถคิดค้นเม็ดยาดีๆขึ้นมาได้เขาอดไม่ได้ที่จะหยิ่งและพูดเบาๆว่า มากับฉันเจียงเฉินไม่พูดอะไรและเดินตามชายคนนั้นไปไม่นานพวกเขาก็มาที่สวนหลังบ้านที่นี่นักเล่นแร่แปรธาตุหลายคนกำลังเข้าคิวรอเพื่อระบุเม็ดยาเดี๋ยวก่อน หลังจากที่ปรมาจารย์นักปรุงยาระดับ10แห่งเซียนดาวนำเจียงเชนมาที่นี่เขาก็หันหลังและจากไปอารมณ์ของเจียงเชนดีเขาไม่ได้พูดอะไรแต่รออย่างอดทนเขาต้องการดูว่าหินศักดิ์สิทธิ์ของเจี้ยจิว รีเวอร์ซัลพิวที่เขากลั่นนั้นมีค่ามากเพียงใด